เรื่องย่อละครเรื่องใจขังเจ้า EP ที่ สิบเอ็ด ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ชาวบ้านมาตีกลองร้องทุกข์ เพราะปู่เจ้าแสนคำ รับบทโดยนัย รณกรไม่เว้นวัน ทำให้พันแสง ซึ่งรับบทโดยณเดชน์ คูกิมิยะ บุกเรือนปู่เจ้าแสนคำ เพื่อเปิดโปงให้ชาวบ้านตาสว่าง เลิกเคารพนับถือ แต่การปะทะกันในครั้งนี้ทำให้พันแสงจำได้แม่นว่า ปู่เจ้าแสนคำ คือหนึ่งในคนที่บุกปล้นบ้านฆ่าพ่อแม่และพี่สาวของตนในอดีต ร่วมกับแถนสีนิล รับบทโดยสุเชาว์ พงษ์วิไล ปู่เจ้าแสนและหลวงบวรทัต ที่รับบทโดยเดี่ยวสุริยนต์ คิดว่าอาคมของพันแสงถดถอย เพราะมีความรัก จึงได้ล่อพันแสงมาหมายเอาชีวิต แต่ในขณะที่พันแสงเพลี่ยงพล้ำอยู่นั้น ชวลาที่รับบทโดยพายรินรดา ก็กลับเอาตัวเองเข้ามาบังพันแสงและรับมีดแทน จนได้รับบาดเจ็บเป็นตายเท่ากัน ติดตามรับชมละครเรื่องใจขังเจ้า ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus